ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมสวนทุเรียนครับผม สวนทุเรียนอยู่สายสองครับ สายตรีสองนะครับ เข้ามา ข้างในครับ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่า จะมีทุเรียนที่ ออกผลผลิตแล้วครับ แต่ก็มีอยู่อีกสวนหนึ่งครับอยู่สายหกครับ สายตรีหกครับนั่นอยู่ติดเขื่อน แต่นี้เราก็มา อยู่ นี่ครับ
ไม่ชะนีมันไม่เหมือนกันกับหมอนทองเนาะ
ทีนี้มันเบากว่า
ใบอ่ะ
นี่ครับ
ดูอันนี้ใบมันรกกว่าเนาะ
ก็ แค่น้ำแค่นี้ระบบน้ำแค่นี้ก็สามารถ เลี้ยงทุเรียนได้ครับดูดูต้นนู้นดูหน่วยสิครับ โอ้โห มาชมทุเรียนสายตรีสองครับผม นี่ อือหือ โอ้แกใช้เครื่องปั๊มแค่นี้เอง ใช้ปั๊ม สูบน้ำให้ทุเรียน โอ้ใบไม่เหมือนกันกิ่งก้านก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะปลูกเสริมด้วยเงาะ นี่ต้นเงาะนะครับที่เราเห็น เงาะแล้วก็จะเสริมด้วยมังคุด
มีคลองขานี่ คลองนี่ก็จะไปส่วนหนึ่ง ของนายอำเภอ
เราพามาชมเสียนสวนทุเรียนกันครับ
น้ำสองสาย
เพราะปกติถ้าหิวกินทุเรียนก็ต้องไปเนาะ ถ้าไม่จันทร์ก็ระยอง แต่ทุกวันนี้ทุเรียนเราไม่ต้องไปไกลแล้วครับ แถวโซนอำเภอบ้านกรวดครับก็มีอยู่ประมาณสองสามสวนอยู่นะครับ อันนี้อยู่สายตรีสองครับ เข้ามาข้างใน ก็เห็น กิโลละร้อยกว่าบาทครับ ครับ เดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปดูครับ ตูทุเรียนเพราะแกจะปลูกแบบ แกไม่ใช่ปลูก แกจะปลูกแบบ
เขาขายกันสองร้อย
หลาย หลายพัน
สองร้อยห้าสิบถ้าลูกงามๆนะ
หลายพันครับ
แต่วันละขายแค่สองร้อย
นี่
ก้านยาวนี่
นี่กันยาว
นี่ครับ
นี่ก้านยาวเดี๋ยวเราดูต้นนี้ไปต้นนี้มันดกนี่ก้านยาว
นะ
โอ้ยังไม่เคยกินก้านยาวเลย
ก็
เออ
เอาก็
เดี๋ยวมาซื้อ
เอาไปดิ
ระวังลื่นเนอะ
ไปเดินไป
นี่นี่
ว้าว ต้นนี้ไหม
โอ้ก้านยาวก้านยาวมันหน่วยไม่ใหญ่เหรอ
นั่นนั่น
อ๋อ
ด้วยกิโลตบบุ๋ม
กันยาวมันจะเป็นรูปมนทรงสวย
ทำไงดีอ่ะ
แต่
อะไรอ่ะ
แต่มันจะเป็นทุเรียนที่ นิ่ม
โอ
กิน้เหมือนข้าวเหนียวเลย้นิ่ม
โอ
ดูครับทุเรียนก้านยาว
อืม
หน่วยกลมสวยดีเนาะ
อันนี้บ้านกรวดนะครับบ้านกรวดสายตรีสอง
สายตีสองครับ ปกติถ้า
ชวนท่านนายกเพิ่ม
ไออะไรนะถ้าหิวกินทุเรียนก็ต้องถ้าไม่ระยองก็จันทร์
เออ
แต่ทุกวันนี้มาสายตีสองได้กินนะครับ
ดูพันก้านยาวอุ้ย ทำไมมันกลมดีเนาะ
เออ
ดูหน่วยทีครับ
ก้านยาวอ่ะ
นี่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 ถ้าไม่มีหนามนี่
โอ้นี่พันอะไรนายก
<laughs>
นี่พันอะไรพี่ชาย
เอาพันดัก
พัน
มีกล้วยอยู่ข้างในด้วย
พันดัก พันดักกระลอก
<laughs>
พันดักกระลอก
น่ะ
อ๋อกระโหลกมันกินเหรอ
เห็นไหม เสียหมดเลยอ่ะเนี่ย
โอ้มันกัด
มันมาเจาะเลยไหม
โอ
เออมันเจาะไหม้
นี่แหละ
อุ้ย
เสียหมดเลยอ่ะกระรอกเจาะ
เสียมันแหละกับมันดักกระลอกมันไม่เข่ามันจะ
โอ
เจาะทุเรี้ยน
นี่ครับ
มันไม่เข้าอีก
เออมันรู้ไม่ยอม
โอ้ไอไอไอนี่ตัดได้แล้วนี่มันเสียแล้วนี่
ก็นั่นแหละมันดักเอาไว้เอากล้วยใส่มันยัง
โอ
อืม้
ดู
ไม่เอาเลยนี่มันเจาะวานเลยนี่
กระโหลก
เสียเลยครับ
มันฉลาดจริงๆเนาะ
ฉลาดนี่มันเจาะวันนี้วันนี้เลยนี่
อืม
อืม
มันไม่ยอมเอากล้วยใส่มัน
ไม่ยอมเข้าเลยเนาะ
ไม่ยอม ไอ้เหี้ย
นี่ครับ เห็นไหมครับผม
พอแต้มเขาขายอยู่กับคนไทยโลสองร้อยห้าสิบกี่พันนะ
ทุเรียนครับทุเรียนสายสองครับ ถึงว่าจะผลไม่ ค่อยเยอะเหมือนกับ แถวจันทร์แถวระยองแต่ก็ใกล้บ้านนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ พามา ชมสวนทุเรียนครับ ไม่ได้ไปไหน ว่างๆ ก็เป็น นักศึกษา ชมสวนทุเรียน อู้ดูหน่วยสิ ว้าย อู้ อุ้ย อู้ใหญ่มาก อุ้ย นี่แกบอกว่าดูสิครับ หนักไม่หนัก ดูขนาดกิ่งนี่ยังแบบ นี่ถ้ามีประมาณสองสองลูกนี่หักแน่นอนเลยนี่ เนี่ยลูกนี้หลายกิโลอยู่นี่ หลายกิโลอยู่ลูกนี้ โอ้ยตายเลย
นี่ปลูกปลูกได้แบบนี้เนาะ แล้วขายยกสวนเลยเนาะ
หืม เดี๋ยว แกจะไม่ต้องทำอะไรเลย
หืม
เดี๋ยวเขาจะมีคนมาดูแลเอาเอง
ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
เออพอถึงฤดูออกออกดอกออกไรปุ๊บ
เขาเหมาเลย
เขาจะมาดูแลเอาเองเลย แกแกก็มี หน้าที่อยู่เฉยๆ <laughs> นี่เราก็จะมาตัดก้านยาว ทุเรียนก้านยาว
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำเกษตรจรัสครับไทยแลนด์ครับ คลิปนี้ก็พามาที่สวนทุเรียน ท่านนายกเพิ่มนะครับ
นี่ ก็เอากระสอบมารับสิ
ฮะ
เอากระสอบมารับสิ
อันนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนายก
ครับ
ก้านยาวก้านยาวเอากระสอบมารับ
ก้านยาวก้านยาว
ปกติเขาใช้กระสอบ <laughs> ไม่ใช่ใช้มืออย่างนั้น
นี่กลมดีมากเลย
มันต่ำๆเนาะ
ก้านยาวไหม กลมดีมาก อย่ากลิ้งนะเว้ย
เอา จะเอากี่ลูก
เอาสัก
ฮะ
สามลูกไปสี่ลูก
อันนี้อันนี้ลูกได้อยู่ประมาณลูกละกิโล
ไม่รู้ครับ
กี่วันนี้
นี่นี่นี่
เอาลูกสวย
เนี่ย
สวยเลยครับนั่นแหละ
ๆครับนั่นแหละลูกสวย แต่ไม่รู้ว่า
แก่หมดแล้ว
แก่หมดแล้วเนาะ
ก้านยาวมันอร่อยป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมันอร่อยป่ะ
มันอร่อยมันนุ่มมันเหนียว
อ๋อมันเหนียว
ครับ
มันเหนียวเหมือน อาถ้าพูดถึงอันนั้นน่ะ
เหมือ่นอะไร อะไรอ่ะ
คือข้าวโพดคน
ขนุนขนุน
ขนุน
ข้าวโพดข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นขนุนก็ ที่อร่อยคือขนมใบสรา
<laughs> อะไรขนอรบายสรา
เอาขนมใบสราไง เคยกินไหม ขนมใบสราเคยกินไหม
<laughs> เคยอยู่ไอ้นั่นนะเวลามันสุกเนี่ยมันตกมานี่ตกมาเฉพาะไอ้ไอ้นั่นนะเลยนะ เออแต่ไอ้นั่นมันยังอยู่นะ
อืม
อืม นี่
โอ้นี่พันกันยาวดูดกมากเลยครับดู
ที่ กระรอกไปกัดก็ต้องตัดนะครับ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวมันก็จะวนเวียนมากัดไอ้ตรงที่มัน
อ่า
นั่นอยู่แล้วแหละ
ลูกนี้แถมไปเลย
แถมเอาไปใช้เอาไปนั่นน่ะ
นี่แหละอันไหนคิเรคิเรก็ให้แต่ผมนี่แหละ <laughs> นี่ครับ
เออ เอา ไปของฟรีแล้ว
เออ แต่ก็กินได้ครับมันก็เหลืออีกข้างหนึ่งอยู่
เออเอาไปลองดู
ใช่
เนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่ครับนายก
นะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ที่มันไปถึงทางถนนดำถึง
ที่ปลูกอ่ะ
ทางขึ้นหัวดง
ไอ้ที่ปลูกตอนเนี้ย
ไหน
ทุเรียนอ่ะ
แปดไร่
ประมาณกี่ต้นครับ
สองร้อยกว่าต้น
สองร้อย
แปดไร่กว่าๆแหละ แต่ถ้าตีสระไปก็จะประมาณเก้าไร่มั้งมีสระมีอะไรด้วย
อืม
ครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมเก็บทุเรียนก่อนครับ สวัสดีครับ